เดี๋ยวขอเป็นคนใหม่ๆเท่านั้นนะฮะ The Rose นะครับผม เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ย เจอแจก500ก็งานนะทุกคนมันไม่มีใครชนะได้ผมได้มาอาทิตย์กว่าแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยใจเย็นนี่นุ่ม
Oh no!
โอ้ยเชี่ย เฮ้ อ้าว แม่งเก็บเลือดอากูประมาทโอ้ยไวโอเม็กเขียวด้วยโอ้โปรลีกเลยเหรอคนเนี้ยตัวจริงเลยเหรอโปรลีกเลยเหรอ พูดไปเอ้ยจริงเหรอเอ้ยขอแก้ตัวได้ป่ะขอแก้มือดิระดับโปรลีกเลยเหรอผมก็พอสู้ได้นะอย่างเงี้ย โอเคโอเคโอเคโปรลีกก็มาลองดูหน่อยเว้ย The World ใช่ไหม โอ้ยเฮ้ยแม่งเอา rune อะไรมาวะเอา rune เลือดมาเซ็ตๆเน้นๆเลยทุกคนเอา rune เลือดมาเน้นๆเลยนะ เออ เฮ้ยเขาเล่น safe นะเชี่ยตื่นเต้นว่ะเชี่ยโคตรตื่นเต้นเลยทุกคน ตื่นเต้นจริงเชี่ยใจเต้นตึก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 เลย โปรลีกเหรอ อ๊บเออ พอพอพอไม่หิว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  เก่งจริงเก่งจริง เชี่ยโคตรเก่งอะ ตึงจริงว่ะ เงินนำ600คนผมไม่บ้าคิวนะจบได้คือผมจบนะ ขออนุญาตว่ะ ไอ้บ้าเอ้ยเขาลอยเราเสียหัวร้อนน่ะ ไอ้ได้เว้ย โอ้ยเอาเว้ย จบได้เนี่ยจบได้เนี่ย เร็วคีบมึงเดินเร็วๆหน่อยคีบมึงเดินเร็วๆหน่อย ปวดหัวร้อนกูตีป้อมแล้ว เฮ้ยชนะ ชนะวะเอาวะเอาวะเย้ เฮ้ยจริงวะเนี่ยตัวจริงวะเนี่ย ที่ไม่รู้ว่าตัวจริงแต่นั้นตัวจริงนะเล่นโคตรเก่งเลย เชี่ยผมนานๆผมจะเจอตึงๆแบบนี้นะ อ๋อนี่เหรอนี่เหรอตัวจริงเหรอ เฮ้ยตัวจริงว่ะเช็ดแค่ เชี่ยโคตรเก่งทุกคน โอ้ยตัดสินมาตัดสินมา มา เอาละตอนนี้สกอร์1-1กับ The World นะครับผมโปรลีกนะครับซีซั่นที่แล้วคราวนี้จะเป็นเกมตัดสิน The World สู้เขาเฮ้ยไม่เชียร์พ่อบ้านว่ะเฮ้ยเชียร์กูหน่อย อ๋อเชียร์ The World เฉยเลย หนึ่ง โอ้ย เฮ้ยไม่สู้ไม่ได้เนี่ย เฮ้ยเดินออกไปนิดนึงเดินออกไปนิดนึง
Slicer.
เฮียเลเวล4แล้วเหรอทำไมเลเวล4ก่อนกูวะ
Rest in peace.
เออยังไงอยู่ทุกคน อย่ายิงกูกูเติมเลือดแป๊บนึงสวยสวยสวย เออ โอเค
Slicer.
กดเขาแล้วเฮียตื่นเต้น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  เรากดเขาได้อยู่ทุกคนค่อยๆเล่นอย่างที่เราเล่นมานะฮะอย่างที่เราซ้อมมาทุกวันค่อยๆเล่นเล่นตามที่ซ้อมไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเล่นตามที่ซ้อมไว้ เออเล่นตามที่ซ้อมไว้ เออไม่เป็นไรเล่นตามที่ซ้อมเราซ้อมมาทุกวัน
Rest in peace.
เฮ้ยได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย ได้เฮ้ยได้แล้ว เฮ้ยเกือบตาย เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะทุกคนเชี่ยมือสั่นไปหมดแล้วทุกคนมือสั่นไปหมดแล้วอะ
Guardian Dragon.
เฮ้ยได้เนี่ย เฮ้ยเอ้ยอุ้ยจบเลยจบได้จบเลยจบได้ปะวะ ไม่รู้ว่าจะจบได้หรือเปล่านะทุกคนเชี่ย อุ้ยเร็วเร็วเร็วคลิปเดินเร็วคลิป โอเค ทุกคนอีก4วิเขาเกิด ใช่ครับมัน1 นาทีแรกมันอยู่ที่1 นาทีแรกครับ โอ้ย โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณนะครับ ต้องบอกงี้ครับที่ชนะได้ YO ไม่ต้องใช้สเต็ปครับเงินนำคือชนะ เงินนำคือชนะเลย YO มันไม่ได้ใช้สเต็ปอะไรมันกิ้งยิงกิ้งยิงกิ้งยิงอย่างเดียว
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream 2 ทุ่มทุกวันเลย